ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม มื้อนี้แอดมินเดินทางมาที่วัดกุดแห่ เป็นบรรยากาศช่วงเช้า นะครับเนาะมื้อวันที่ 16 มีนาคมครับผม มาเบิ่ง บรรยากาศ นำกันนะครับเด้อ สำหรับบรรยากาศที่วัดกุดแห่ครับผม เพิ่นได้ เฮ็ด พิธีกรรม อหย่างเนี้ยสำหรับมื้อนี้นะครับผม ที่ มีต้นเงินครับผมมีการ เฮ็ดต้นเงินทำต้นเงินอหย่างเนาะไปเบิ่งนำกันครับผมเนาะ ครับผม เบิ่ง บรรยากาศนำกันนะครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้แอดมิน เดินทางมาที่วัดกุดแห่ นำเอาโสมเนาะครับเนาะโสมที่คุณ สุดา คุณสุดาทิพย์ซ้อยครับผม เพิ่นได้เอา โสม มาถวายพระอาจารย์เนาะครับเนาะ แล้วก็
ให้มาหา
ครับผมก็ เอามาส่งฮอดมือพระอาจารย์ได้ครับเด้อ
เอา แล้วเก้าอี้เนี่ยพวก
โสมสี่กล่องครับผมเนาะ
เดี๋ยว
สี่กล่องค่ะ
ครับผมโสมจาก เมืองนอกเนาะ
คุณสุดาทิพย์ซอยค่ะสาธุนำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดมินจะถวาย
ครับผมครับผม
เบิ่งดิ
ให้เด้อค่ะเด้อ
จะเลื่อนพ่อเลย
<laughs> ครับผม
บอกกับพระ
กำลัง
เลขาเจ้าคณะ ครับผมจะควบอีกเป็นจังซี่เหรอเพราะเขาว่าให้ <laughs>
แม่เอาไปหลวงพ่อเพิ่นฝาก
เอารวมแล้วครับถวายเลย
ว่าสาธุครับ
ค่ะ เพิ่นทางยากน้ำบุญเพิ่นคือกันอยู่เจ้าค่ะ เพิ่นบ่ได้เฝ้ายากเอาไปเพิ่นก็ไปแห่ถวาย
ซื้ออย่างนี้ คุณสุดาเทียบเอ้ย วันนี้ก็ได้รับของจากที่ท่าน ส่งมาให้แล้ว เป็นจำนวน
สี่กล่อง
4 กล่องเด้อ แอดมิน
แอดมินก็ได้อยู่เจ้าค่ะ
เกียบ
เออ
195กับอันมหาเฮงผ้ามวลนี่เนาะ
ครับผม
เป็นเอามาให้มาถวายแล้ว คือเสียบส่งมา4 กล่องนี่แหละเนาะ
<laughs>
เพิ่นเอาให้ของเจี๊ยบอยู่เจ้าค่ะ
บ้า
ให้อยู่ไปว่าสิจิของพระอาจารย์จ้ะเพิ่นได้เอามาให้เลย
เพิ่นเพิ่น เพิ่นระบุมาเลยครับเพิ่นแปะใส่กล่องมาเลย
4 กล่องเลยนะ
ครับผม
นี่ของเพิ่นเลยอีกสองอยู่เจ้าค่ะ
เออ เออ
ไปส่งแล้วไปส่งแล้วส่งแล้วก็เดือน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงเป็นใยทั้งสุขภาพพร้อม อันนี้อาจารย์ก็สิได้ชั้นตัว
<laughs> ร่องเนาะครับเนาะ
ของ นอกปานนี้ international ปานนี้เนาะ
แอดมินก็บ่ทันได้กล้าฉันให้พระอาจารย์ลองก่อน
<laughs>
ขอบคุณหลายๆ ให้ร่ำให้รวยเด้องวดนี้เด้อคือสิเห็นละมั้ง
ครับ
เอาสิถือกี่ดอกสิถือกี่ดอก
ครับผม
ถือกี่ดอกงวดนี้ หลับพรเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ เอจิตังปฏิตังตุมหังเชปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนรโสยะธามณิโชติรโส ยะธามอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตาโลธัมมาวทันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุสาธุสาธุ โอ้คือสิเป็นจะแซ่บเนาะของงอก
<laughs>
อ่ะ ทางผู้ใหญ่บ้าน จะไปนั่งใกล้กันแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
ครับผมเหรอ
ว่าสิมีปัญหา
<laughs> ครับผม มื้อนี้ เพิ่นก็ได้
เอาไปฝากเรียนเพิ่น
เฮ็ด
โอ้บ้านเพิ่นอยู่ออกไปมีอยู่ซอยแรก
กา เพิ่นจะได้เพิ่นเฮ็ดต้นเงินนะครับเนาะเฮ็ดต้นเงินจากวัดกุดแห่ไปใส่ก็พ่อ
ไปวัดบ้านนั้นหงนี่ครับ
โอ้
วัดศรีสมพรบ้านนั้นหง
ครับผม จากวัดกุดแห่เป็นต้นเงินเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เฮ็ดแห่ไปทำบุญน้ำเพิ่น
ครับ
เอาเนาะครับเนาะเอา
เป็นบุญเพิ่นเป็นบุญประจำปีมื้อนี้
โอ้บุญพระเวท
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ครับผม
พระเวทนั่นแหละ
ก็เลยสิไปทำบุญร่วมเพิ่นนะครับเนาะบ้านหน้านกหงส์เนาะครับเนาะเอา ครับผม เอาเพิ่นจะได้แห่
วัดศรีสมพรวัดนั้นหงส์เก่าเลยครับเพราะว่ามัน บุญวัดในมื้อนี่ บุญวัดใน
ครับผม
วัดในก็เลยวัดเดียวไปสร้างกำแพง
ครับผม
กำลังสร้างกำแพงอยู่หั่นน่ะ
โอ้ก็เลยไปร่วม ทำบุญน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
วัดในครับวัดใน
บ้านเดียวกันร่วมกันครับ
ครับผมโอ้ต้นบางใหญ่เลยละพ่อเนาะจนก้านแอน จนก้านแอน
29,000เนาะแต่
ฮะ
ว่า
ยอด
ผู้นั้นต่อผู้นี้ต่อกันเป็น30,000กว่าแล้ว
โอ้ต่างคนต่างอย่างว่าต่อยอดเนาะครับเนาะ
แต่ต้นมันนั่น29,999
29,999 บาท
เพิ่นเอามาต่อ
ครับผมต่อ
ผู้นั้นต่อผู้นี้ต่อก็จะเป็น3แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ครับผม
กว่าแล้ว
เอา นะครับสามแล้ว
มีพระอาจารย์สิพาแห่คนเงิน
วัดศรีสมพรนะครับเนาะ
บ้านหน้าหงเนาะค่ะเนาะ
ตามนั้นนะครับเด้อ มาเก็บตก
มื้อนี้ก็มื้อที่โชคที่ลาภเนาะค่ะเนาะ
เออ
บุญแม่กันค่ะท่านผู้ชม
<laughs> รุ่นโชค รุ่นโชคไง รุ่นโชคไงนะครับเนาะ
หมายค่ะมวลเก็บ165ค่ะแนวค่ะ
ครับผม เบิ่งบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่วัดกุดแห่นะครับเนาะ ครับผม
น้ำรับ
พอวันที่17หมดนา
<laughs> ครับผม
ผู้ใดเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์
มาตามต่อ
กด Subscribe ค่ะ
มาตามต่อเป็นไงฝันดีบ่
16 มีนา
มีคนฝันดีบ่พ่อ
คนฝันว่า
แต่ผมฝันเมื่อวานเนี่ยนะฝัน
ได้สำเร็จ
ฝันแล้ว
ว่าหวยออก53ไอ้395ไอ้359ฝันไม่ได้ยังไงไม่รู้
ฝันว่าเลข หวยออกใช่ไหม
ออกว่า 359
359 คนที่ครัวเหรอ
ไอ้56เนาะอาจจะเป็น56ก็ได้นะ
เออ พ่ออันนี้ออกบอกว่าสามอะไรนะ
สาม
เลขดังวัดกุด
365
365
แห่
365แต่เรามาฝัน
ก็359
โอ
โอ้้359
เขาจะกลับหัวซะกันไหมเนาะ
หรือว่าจะกลับหัวก็เพื่อนอะฝันได้แล้ว
เหรอ
โอ้ยถ้าออก 365 ก็ตะพุดได้เยอะเลย
ฝันได้แล้ววันนี้นะฝันได้โอ้
รับเละเลยบ่
รับเลย
เละเลย
โอ้ ครับผมเนาะเอา
ฮัลโหล
ฝันไหมล่ะฝันดีไหมล่ะมันได้ว่าได้เลขแล้วมัน
เปิดฝันไหม
โอ้ฝันว่าอาจารย์หอบเงินมา10
เป็นยังไง
กว่าถุงอะคิดดูเป็นเงินล้วนๆเลยนะ
หอบเลยเหรอ
หิ้วมาเป็นถุงใหญ่ๆเลยอะ
เมื่อคืนนี่เหรอ
เมื่อคืนเนี่ย
หลังจากเราได้ รหัสลับไปแล้วเหรอ เล่าให้พี่น้อง FC ฟังหน่อยสิได้รหัสลับมาแล้วนะ
เอ้ยอาจารย์นี่หอบเงินมาจากไหนเข้าวัดมาโอ้ยเป็นถุงพอเปิดปากไม่จะเงินนะข้างในนั่นน่ะ
อ้าว มันก็ลักษณะคล้ายฝัน เหมือนวัดจูมศรีตัวนี้
เออใช่ตอนที่เราจะย้ายปูมาน่ะ
หอบเงินอะไรล่ะแล้วก็ฟ้อนนางรำฟ้อนเข้าวัดน่ะ ใช่ไหม
ครับ
อ้าวเนาะสำหรับฮานอย
ครับ
พอเปิด
ทำห้าน้อย
ฮานอยวันนี้ มีพิเศษไหม
มันเลยแล้วไม่เจ๊จะไปลุ้นหวยออกอยู่ในรถบอกข้างก่อนบอกเหมือนข้างก่อนบอก ลุ้นยังไง
ก็ช่วงบ่ายก็ไปแล้วนะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ต้องไปลุ้นกับถ้าอยู่นี่ก็จะมาลุ้นกับตะปื้ดนั่นแหละ
ครับผม สำหรับฮานอยนะครับเด้อ
ไม่ใช่แล้วไม่เจ๊จะลุ้นอยู่ที่ไหน
ฮานอยเนาะครับเนาะ
ก็ต้องไปลุ้นอยู่ในเมืองนั่นเลย คนเด็กในเมืองเนาะ
เพื่อมัก
ในอุดรบอก
เป็นเด็ก
ฮานอยเนาะครับเนาะ
อุดรเนาะ
ตามนี้นะครับ
เอ๊ะเลขกุญแจเข้า
เอา <laughs> เอา กุดแห่มีอะไรบ้าง
กุญแจก็
ยืนยันให้ท่านผู้ชมหน่อย
ยืนยันหน่อย
363 26 35 34
โอ้จำได้หมดเลยไม่ต้องดูเลย
ครับ
รถลับเอา
สำหรับกุดแห่นะครับเนาะเป็นที่แน่นอน เป็นที่แน่นอนครับผมสำหรับเลขกุดแห่ ตามนั้นนะครับเด้อตามพอเปิดเพิ่นเว้าสำหรับ วัดกุดแห่นะครับเนาะ363 26 34 35 ตัวปื๊ดชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
ผมไม่ชอบอะไรชอบเลขรถตู้26
อ้าว มันก็26มันก็มีอยู่นี่
เออเลขรถตู้อ่ะ
อ๋อที่ขี่ทุกวันนี่เหรอ
เนี่ยที่ว่าเนี่ย
อ๋อ เอาจริงด้วยอ่ะเนาะ
เลขรถตู้
เลขรถตู้ด้วย26อ่ะ
จ้ะ
โอ้มา
เฮ้ยแม่เจี๊ยบออกทีวีด้วยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยนี่แม่เจี๊ยบออกทีวีด้วย
โอ้โอ้ที่นี่เนี่ยโอ้26มันตรงกับเลขรถตู้วัดเนาะครับเนาะ
ใช่
อ๋อนึกไปถึงนี่นี่
36ก็ใช่3626อ่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
เป็นร้อยคูณร้อยไปไง
36ก็ใช่
โอ้เอาไปเบิ้งรถตู้บัดแม่นอีหลีครับ
36ก็ใช่
โอ้
เอาร้อยคูณร้อยนะแล้วก็มันก็จะเป็น
3626
ที่แน่ๆ
เอาแม่เจี๊ยบอันนี้มันเป็นแม่เจี๊ยบออกทีวีน่ะ
360ใช่ไหม
โอ้ครับอีหลีครับผมเอาแอดมินพาไปเบิ้ง
ฮะ
ไม่ได้แท้เป็นเลขรถตู้ครับผมบ่อยู่ไก่อยู่ไก่ครับผมเป็นเลขรถตู้ วัดกุดแฮนะครับเนาะ พอเปิดแจ้งมาแล้วเนาะครับเนาะ36กับ26คนว่า เราไปเบิ้งครับผม เลขรถตู้ ไปดูเลขรถตู้วัดกุดแฮนะครับเนาะ ที่พอเปิดเพิ่นชอบเป็นพิเศษเพิ่นว่า เออ ไม่แน่นะครับงวดนี้ ไม่แน่ไม่แน่ ครับผมไม่แน่ครับผม นี่ครับ วัดกุดแห่พัฒนาราม ครับผม ที่ไหนได้เป็นเลขตัวนี้นี่เองครับผม 6326โอ้ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกันเลยครับ ตัวเดียวกันเลยครับผมเอาพี่น้อง FC เอ้ย พิจารณาเบิ้งนะครับเด้อตัวเดียวกันครับผม6326มาทั้งคู่ครับผม เอา วันนี้ครับผมเอามือแรง อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมเอามารอลุ้นว่า ผล แนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลมือแรง สิมา หรือบ่มาเนาะครับเนาะ ที่เนี่ยเลขวัดกุดแฮ มาครับผมมา เลขรถตู้เพิ่นครับ63ตัวเดียวกันเลยครับ6326ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เนาะเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับผมท่านไผมักไผชอบก็จังลงทุน ไผบ่มักกับพานเนาะ สวัสดีครับ